สวัสดีครับ ก็วันนี้มาตามสัญญานะครับ พูด เรื่อง คำ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ภาพมันค้างหรือเปล่านะครูไม่แน่ใจนะครับ ถ้าสมมติว่าใครเข้ามาที่หลังสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกกันได้นะครับ ว่าภาพเสียงโอเคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลัง บอกตรงๆก็คือซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ ภาพมันจะได้เหมือนกับว่าชัดขึ้นนะแต่ว่าครูก็ยังไม่ค่อยคุ้น <laughs> ยังไม่ค่อยคุ้นกับเครื่องมือ ยังไม่ค่อยคุ้นกับเครื่องมือนี้ เป็นไงเสียงเปียโน เพราะไหม เป็นคนที่แบบชอบฟังแต่วันนี้เนี่ยเสียงเพลงจะไม่ได้ดังเท่ากับคลิปเมื่อวานนะครับ พอคลิปเมื่อวานเนี่ยพูดถึงเรื่องการผ่อนคลายครูก็ตั้งใจให้เปิดดังนิดนึงเพราะว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเนื้อหาสอน นะครับเพราะฉะนั้นขอสมาธินิดนึงแต่ก็จะเปิดคลอคลอเบาๆเอาไว้นะครับ โอเค ใครเข้ามาแล้วสามารถกดติดตามได้นะครับใครที่ไม่ดูย้อนหลังด้วยก็เช่นเดียวกัน นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นงานนั่งมุมนี้โอเคไหม พยายามจะไม่ให้เห็นมุงลวดนะแต่ว่า อยากให้เห็นผ้าม่าน <laughs> แค่นั้นไม่มีอะไร <laughs> อย่าโชว์ผลงานอย่าโชว์ผลงานแม่ตัวเองนะครับ โอเคก็เลยนั่งมุมนี้ดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งแสงมัน ส่องมาพอดีอ่ะผมว่านะ โอเค อาจจะไม่ค่อยมีคน เข้ามานะครับช่วงนี้ เพราะว่าวันหยุดนึกออกไหมวันหยุดนักขัตฤกษ์โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ pronoun ภาษาอังกฤษ เรียกว่า pronoun pronoun คืออะไร pronoun ก็คือคำสรรพนาม นึกออกไหมคำสรรพนามเนี่ยสามารถใช้แทนคำนาม ใช้แทนคำนามได้ เราก็ต้องดูก่อนว่าคำนามคืออะไรก็คือคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ นะครับอาจจะเป็นคนเดียว2คน3คนว่าไปแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น pronoun ประกอบไปด้วย I you we they he she it แทนคำนามเหล่านั้น นึกออกไหมครับ สำหรับคนที่ติดตามครูเพราะว่าอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็ได้รู้จากตรงนี้ประกอบไปด้วย I you we they he she it ใช้ยังไงบ้าง I แทนตัวเอง นะครับฟังนะ I แทนตัวเอง you หมายถึงคุณแทนคนที่เราพูดด้วย we พวกเรา they พวกเขา คำว่าพวกเนี่ยแสดงว่ามันมีหลายคนนึกออกไหมครับ we พวกเรา they พวกเขา นั่นหมายความว่า we เนี่ยจะมีเราอยู่ในนั้นด้วย เอาแบบนี้เลย เอาง่ายๆแบบนี้แหละ we จะมีเราอยู่ในนั้นด้วย แต่ they เนี่ย เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น พวกเขาไปเดินเล่น นั่นหมายความว่า เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น นึกออกไหมครับ แต่ถ้า we พวกเรา เราอยู่ในกลุ่มนั้น อธิบายแบบนี้นะครับ he he แทนเขาผู้ชายหนึ่งคน เช่น Mark Mark นี่คือชื่อคน Mark หนึ่งคนใช้ he แถวบ้านเคาะอะไรไม่รู้ รบกวนหรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจ เอายังไงดีไลฟ์ใหม่ดีไหม หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นการสั่ง เอาจริงๆก็สั่งไม่ได้หรอก แต่ว่าพยายามจะใช้กฎแรงดึงดูด <laughs> พยายามจะใช้กฎแรงดึงดูด บอกว่าสั่งให้เขาหยุดแบบส่งคลื่น กระแสจิตไป หยุด <laughs> โอเค โอเค ทำให้เป็นเรื่องขำๆนะครับ ในการไลฟ์อย่าไปซีเรียสเลยมากนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันดังเกินไปก็แค่ปิดกล้องแล้วก็ไลฟ์ใหม่ แต่ครูหวังว่าเขาจะหยุดก่อนตอนนี้นะ ก็ตั้งนานก็ไม่เคาะนะ <laughs> ก็จะมาเคาะอะไรไม่รู้ตอนนี้ <laughs> โอเค อ้าวหยุดแล้วอ่ะ เออ เป็นไงได้ผลได้ผลได้ผล ก็ขอพรไปด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ คนที่มาย้อนแนะนำตัวได้นะครับวันนี้ โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ลืม เอาใหม่ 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 he he คือแทนเขาผู้ชายหนึ่งคน อาจจะเป็นมาร์คคนเดียวนะครับแบมแบมคนเดียว <laughs> ตอนนี้กำลังฮิตนะ ก็ชอบชื่นชอบน้องเหมือนกันนะครับ หรือว่าผู้ชายแทนผู้ชายคนไหนก็ได้คนเดียว อาจจะเป็น dad พ่อนะครับ ต่อไป she เธอ เธอก็แทนผู้หญิงหนึ่งคน เช่นเจนนี่หนึ่งคนนะครับ หรือว่าลินดาหนึ่งคน นึกออกไหมครับ ผู้หญิงแค่หนึ่งคนเนี่ย เราใช้สรรพนาม she เราใช้สรรพนามแทนคือ she ต่อไป it แทนสัตว์หนึ่งตัว สัตว์หนึ่งตัว เช่น a cat ใช้ it หรือว่า a dog ก็ใช้ it เช่นเดียวกัน ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ถ้าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยมีหลายตัวเราจะใช้อะไร ให้เราใช้ they นึกภาพออกไหมครับ บางคนเนี่ยพอเห็นสัตว์หลายตัวอ่ะนึกว่า it จริงๆแล้วไม่ใช่ ต้องใช้ they เพราะมันเป็นพหูพจน์แล้ว เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมเนี่ย ต่อไป ไม่ใช่แค่สัตว์อย่างเดียว สิ่งของก็ด้วย สิ่งของหนึ่งสิ่งใช้ it a pen ใช้ it แต่ถ้าหลายสิ่งใช้ they two pens ใช้ they พูดถึงเรื่อง pronoun อยู่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูที่หลัง โอเค มาดูตรงนี้ ทีนี้เนี่ยจะพูดถึงบุรุษ มันก็จะมีสรรพนาม บุรุษที่หนึ่ง สรรพนามบุรุษที่สองและสรรพนามบุรุษที่สาม เอาจริงๆนะการที่ครูมีไมค์เนี่ยขอนอกเรื่องนิดนึงนะขอตัดไปนิดนึงนะบางทีคุณอาจจะไม่ได้ยินหรอกแต่ครูได้ยินไงเพราะว่าไมค์เนี่ยมันค่อนข้างยังไงอะตัดเสียงพอสมควร นอกจากมันดังจริงๆมันไม่สามารถตัดได้เพราะเมื่อวานครูดูไลฟ์ย้อนหลังอะเสียงประตูที่มันดังอะ ลมพัดนึกออกไหมครับมันปิดแล้วลมพัด ในไลฟ์ไม่ค่อยได้ยินแทบจะไม่ค่อยได้ยินเลย นะบางทีคุณอาจจะไม่ได้ยินก็ได้เสียงเคาะเสียงอะไรเมื่อกี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูสรรพนามบุรุษที่หนึ่งได้แก่อะไรบ้างสรรพนามบุรุษที่หนึ่งได้แก่ I กับ we เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงบุรุษที่หนึ่ง ชี้มาที่ตัวเอง ชี้มาที่ตัวเอง I we แบบนี้ เมื่อกี้พูดถึงคำแทนแล้วจบแล้วนะ แล้วก็พูดถึงสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือชี้มาที่ตัวเอง I รวมถึง we ด้วยพวกเราก็เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งได้เช่นเดียวกัน เช่น I love you เช่น I love you I เป็นประธาน love you ก็เป็นประโยคที่เอามารวมกันนะครับ I love you we go to school แน่นอน we คือประธานและมันเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง นะครับต่อไปสรรพนามบุรุษที่สอง ก็คือคนที่เราคุยด้วย you you wrote a letter you wrote a letter คุณเขียนจดหมาย นึกออกไหมครับ you are so cute you are so cute คุณน่ารักจังเลย อันนี้คือสรรพนามบุรุษที่สองจำง่ายๆ เข้าใจทำความเข้าใจง่ายๆคือถ้าสรรพนามบุรุษที่สอง คือคนที่เราคุยด้วยก็คือ you นั่นเอง เก็ตหรือป่ะ ไม่ยากเรื่องนี้ไม่ยากเอาจริงๆแล้วแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำไม่ได้เนี่ยคือไม่เข้าใจตั้งแต่ต้น นึกออกไหมครับ ต่อไป และสรรพนามบุรุษที่สามล่ะคืออะไรสรรพนามบุรุษที่สามก็คือคนที่เราพูดถึง คนที่เราพูดถึง <laughs> ขอโทษคนที่เราพูดถึง he she it นั่นเอง he she it เขา นะเธอหรือว่ามันเช่น he doesn't know her he doesn't know her เขาไม่รู้จักเธอ he doesn't know her เขาไม่รู้จักเธอ She wants to talk with him she wants to talk with him เธอต้องการที่จะพูดกับเขา เธอต้องการที่จะพูดกับเขา ต่อไป He will go to the cinema. He will go to the cinema. เขาจะไปดูหนัง ฉันจะไปโรงภาพยนตร์ขอโทษ จะไปโรงภาพยนตร์ He will go to the cinema. เขาจะไปโรงภาพยนตร์ คำว่า cinema คือโรงภาพยนตร์โรงหนังนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไป พอถึงตรงนี้เข้าใจหรือเปล่าครับ เป็นเนื้อหา grammar ด้วยเนอะคนเลยแบบ เอ๊ะรู้สึก <laughs> แต่อย่างว่าแหละวันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะคนก็ไปเที่ยวไปอะไรกัน เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่าง จะอัดตัวอย่างเข้าไปรัวๆเลยนะครับ จะได้เห็นภาพ I เราจะแต่งประโยคได้ยังไงบ้าง I think I love you. I think I love you. ฉันคิดว่าฉันรักคุณ I เป็นประธาน นะ ต่อไป I do homework. I do homework. ฉันทำการบ้าน ฉันทำการบ้าน I เป็นประธาน แน่นอน pronoun เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้ที่พูดถึงเนี่ยคือ subject pronoun หรือ pronoun ในรูปแบบของประธานนั่นเอง get ไหมครับ ต่อไป we จะเรียนตามบรุษเลยนะ We drive a car. We drive a car. เราขับรถ เวลาที่ครูอธิบายเรื่อง pronoun เนี่ยครูจะไม่พูดเรื่องอื่น ครูจะไม่อธิบาย tense อะไรอย่างเงี้ยไม่พูด เพราะว่าอะไรจะทำให้คุณงง ประธานถ้าพูดถึงเรื่องประธาน ก็จะอธิบายเกี่ยวกับประธานอย่างเดียว We drive a car. ต่อไป We always do our dinner by ourselves. We always do our dinner by ourselves. เราทำอาหารค่ำเป็นประจำนะครับทำอาหารค่ำเป็นประจำ by ourselves โอเค we เป็นประธาน ต่อไป you You write a letter. You write a letter. คุณเขียนจดหมาย You are so handsome. คุณหล่อมาก You are so beautiful ใช้ได้หมดเลย ง่ายๆ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ต่อไป I U จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆคนจะจำเป็น I U V D he she it แบบนั้นก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดแต่อย่างใด He is chicken. He is chicken นะ กินไก่ <laughs> กินไก่ He is chicken ต่อไป He is smart. He is smart. เขาเท่คำว่า smart เนี่ยหมายถึงเท่ก็ได้ หรือว่าฉลาดก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็น she ก็ได้ she is smart ก็ได้เช่นเดียวกันนะ She is beautiful. She is beautiful. เธอสวย เธอสวย ผ่านนะ ต่อไปครับ It is my pen. It is my pen. มันคือปากกาของฉัน It is my pen. It is จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอพูดตรงนี้นิดนึงทำไมเราถึงฟังฝรั่งพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าภาษาไทยเนี่ย ภาษาไทยตัวสะกดจะไม่อยู่คู่ ไม่ใช่อยู่คู่ เวลาอ่านเนี่ยครับ ตัวสะกดเราจะไม่อ่านตัวสะกดรวบกับตัวหน้า นึกออกไหม แต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะอ่าน it is it is แต่สำเนียงไทยก็จะเป็น it is เราจะเรียน it is อย่างเงี้ยนึกออกไหม it และ is ถามว่าเลวร้ายไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าจะให้ถูกจริงๆก็คือหมายถึงสำเนียงนะ it is it is พูดตามได้นะ It is it is it is my pen. It is my pen นึกออกปะครับ แบบนี้ เป็นต้น โอเค มาดูอีกสักแบบหนึ่งทีนี้จะแบบรวมๆแล้วนะ She has a dog. She has a dog. เธอมีสุนัขหนึ่งตัว เธอมีสุนัขหนึ่งตัว I have a new car. I have a new car. ฉันมีรถคันใหม่หนึ่งคัน They are swimming. They are swimming. พวกเขากำลังว่ายน้ำ They are swimming. They เป็นประธาน เข้าใจป่ะที่ครูพูด ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ ใครมีคำถามถามได้นะครับ โอเค ต่อไป She doesn't open the door เป็นประโยคปฏิเสธบ้าง ประโยคปฏิเสธก็จะใช้ doesn't เข้ามาช่วยนะ She doesn't open the door เธอไม่ได้เปิดประตู She doesn't open the door เธอไม่ได้เปิดประตู โอเค ประมาณนี้พอเข้าใจนะคะ ประมาณนี้ ต่อเลยนะ He reads a book. He reads a book. He reads a book เห็นไหม reads he reads ถ้าจะแยก he reads a book. He reads a book แต่ he reads a book นึกออกไหมครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้แบบสามารถไปฝึกกันได้เป็นพื้นฐาน โอเค ตอนนี้คือดูคลิปอเมริกาไปด้วยรู้สึกตรงนี้ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ยซันฟรานมั้งไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ทุกครั้งจะมีการแพนกล้อง <laughs> ดีป่ะดีป่ะจะได้เฮ้ยตื่นตาตื่นใจแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนี่เป็นไงครับ สวยไหมสวยไหมถามจริง สวยไหมสวยนะครูว่าบ้านเมืองเขาสวยดี ให้ดูให้ดู แบบนี้มันทำให้เราช่วยให้เรียนภาษาอังกฤษได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครูว่านะแบบเรียนไปดูวิวกันไปแบบนี้นะครับนึกออกไหมไม่ใช่แบบท่องอย่างเดียวมันก็ดูน่าเบื่อถูกไหมครับนั่งตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย <laughs> คุณจะได้เห็นวิวไปด้วย เดี๋ยวพยายามคุณจะพยายามจัดมุมตรงนี้ให้มันดีๆกว่านี้นะ รู้สึกมันจะรกไปหน่อย <laughs> รู้สึกมันจะรกไปหน่อย สวยไหมอ่ะพอละพอละ เดี๋ยววันหลังจะมานั่งไลฟ์ตรงนี้ดีกว่า เพื่อนๆว่าไง เพื่อนๆว่าไง แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะไม่ค่อยเป็นระเบียบ <laughs> โอเค โอเค ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ โอเค เป็นวิวตึกนะครับ ตอนนี้เป็นวิวตึกแล้ว เมื่อกี้เป็นวิวบ้าน ซึ่ง เรื่องพวกนี้ครับบางทีมันทำให้เรา มีแรงบันดาลใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะ พูดถึงแรงบันดาลใจในการเรียน ถ้าคุณเรียนไปโดยที่คุณถูกบังคับอ่ะคุณจะไม่อยากเรียน เข้าใจที่ครูพูดไหมครับ แต่ถ้าคุณเรียนด้วยความ willingness ด้วยความเต็มใจคุณจะอยากเรียน เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับ โอเค อย่าไปมองว่าโอ้ยฉันไม่ได้ฉันไม่เก่งฉันไม่มีความสามารถตรงนั้นนะครับอย่าไปมองแบบนั้นให้คุณ ทำในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ จะได้หรือไม่ได้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่สิ่งสำคัญคุณต้องคิดว่าตัวเองทำได้ก่อนเมื่อวานครูก็เพิ่งสอนลูกศิษย์ไปว่าการที่เราไม่เก่งหรือว่าเราไม่ได้เนี่ยบางทีเราบอกกับตัวเองว่าเราไม่ได้ หรือว่าเราไปฟัง ญาติ พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ที่บอกว่าเราไม่เก่งเรื่องนั้นไม่เก่งเรื่องนี้คุณหัวช้าเรื่องนั้น คุณหัวช้าเรื่องนี้ สิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้คุณไม่อยากพัฒนาและคุณก็เชื่อว่า คุณไม่เก่ง นึกออกไหมครับตราบใดที่คุณเชื่อว่าคุณไม่เก่ง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เก่งจริงๆแหละแต่คุณก็จะบอกกับตัวเองว่าเออฉันหัวช้านะฉัน เรียนไม่ได้หรอกภาษาอังกฤษมันยาก คุณก็จะไม่เก่งแบบนั้น คุณก็จะไม่เก่งแบบนั้นแล้วสิ่งที่ตามมาสิ่งที่อันตรายคือคุณจะพัฒนาช้า คุณจะเรียนไปอย่าง มึนๆ <laughs> มึนๆอื่นๆแล้วก็ไม่มีความสุขและคุณ ก็จะฟังนะคุณก็จะไม่กล้าถาม คุณก็จะไม่กล้าถามทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ใหญ่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการฟังหัวเด็กนักเรียนว่า ได้เรื่องไหนหรือไม่ได้เรื่องไหน จะไหวหรออะไรแบบนี้คำแบบนี้มันเป็นคำ negative นะ มันเป็นคำ negative มันเป็น คำลบๆหรืออย่างคำว่าโง่อะไรแบบนี้จริงๆไม่ควรพูด ไม่ควรพูดกับตัวเองแล้วผู้ใหญ่ก็ไม่ควรพูดกับเด็กๆด้วยอันนี้สอนเรื่องนี้ไปเลยทีเดียวซึ่ง ครูว่าหลายๆคนไม่เคยบอก หลายๆคนไม่เคยบอกคุณเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องภายในต่อให้คุณอ่าน เยอะขนาดไหนขยันขนาดไหน แต่ในใจของคุณมันต้านอ่ะคุณก็ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำสิ่งนั้น นะครับ ต่อไป We play football yesterday. We play football yesterday. We พวกเรา นะครับ พวกเราเล่นฟุตบอลเมื่อวานนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ We did not play football yesterday. พวกเราไม่ได้เล่นฟุตบอลเมื่อวานนี้ play เนี่ย แหมกะว่าจะไม่พูด <laughs> กะจะไม่พูดเรื่อง tense มันก็อดไม่ได้เนอะ play เติม ed นะเมื่อกี้ We did not play football yesterday. ต่อไป we didn't play football yesterday อันนี้ก็จะเป็นประโยค ย่อนะ didn't play football yesterday พวกเราไม่ได้เล่นฟุตบอลเมื่อวานนี้ นะครับ โอเค ประมาณนี้ น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าใครเข้าใจสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ ส่วนสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วอยาก ยังไงอะอยากพัฒนาเป็นรายบุคคลนะสามารถ ลงคอร์สกับครูได้นะครับ คุณจะได้รับความรู้อย่างที่ตรงจุด นึกออกไหมครับบางทีเนี่ยเราเรียนแล้วเนี่ย ครูมาไลฟ์แบบนี้มันฟรีใช่ แต่ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณเรียนอยู่นะตอนนี้นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงคอร์ส ซึ่งครูเปิดแค่อย่างเดียวนะคือ private นะตอนนี้นะตอนนี้ครูเปิดอย่างเดียวคือ private 20 ชั่วโมงในราคา 4,000 บาท ครูก็จะดูพื้นฐานเรา ได้ถึงขนาดไหน นะครับ ตอนนี้คุณมีความรู้ระดับไหนจะพัฒนาต่อไปยังไงให้ตรงจุดดี นะครับ 4,000 บาท 20 ชั่วโมง คุ้มมากๆ แล้วสิ่งสำคัญที่คุณจะได้นอกจากภาษาอังกฤษความรู้ ครูจะสอนโลกภายในให้กับคุณด้วย ถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้เลย Line OA ตอนนี้ครูกำลังจะเร่งทำให้มัน มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และเดี๋ยวยังไงครูจะมาบอกนะครับ พอทุกๆวันคือการพัฒนา นะครับ ทุกๆวันคือการพัฒนา คุณเองก็เช่นเดียวกันนะ คนที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบ โหท้อจังเลยอะไรแบบนี้ ให้คิดว่าทุกๆวันคือการพัฒนา พอถ้าคุณชอบสิ่งนั้น คุณจะอยากพัฒนามัน นึกออกไหมครับ แต่ถ้าคุณไม่ชอบแน่นอน คุณก็จะไม่อยากพัฒนามัน โอเคครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน แต่เพียงเท่านี้ Goodbye นะครับ Goodbye ครับ ตอนนี้คือ stadium <laughs> ให้ดูอีกรอบหนึ่งไหมให้ดูอีกรอบหนึ่งไหมก่อนจะไป อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่ามี stadium stadium คืออะไรก็คือ สนามกีฬา นี่คือบรรยากาศที่อเมริกา สวยไหมโอเคครับ goodbye ครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย